สวยวิวสวยว้ายตายแล้ววิวสวยนัดมีไฟด้วยโอ้ยตายหลุด หลุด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 ไฟนี่สวยคนชายกันโลดอะไร เลิศ อ่าซูมปุ๊บแตกปั๊บ เหมือนในเหี่ยวไฟสวยจริงนะ ยีไม่ให้ตัดเลย
ไปน้อยไปถึงรังเออ เมื่อไปทงว่า
คนเล่นแต่มึง
เนาะโน้รู้บาปเนาะ
แต่มึง
ชาติไม่วิเคราะห์ตัวเองเนาะ
มายังอยู่สวย
ไม่สำเนียก
เข้าไปเข้าไปเข้าไปทันไหมโอ้ยแต่แต่ยีไปสักซองแมทนี้ไม่เร็วทันไหม
นั่นไฟแดงก่อนไฟแดงก่อน
นั่นแหละไฟแดงไหมล่ะ
ไฟแดงที่ไฟแดงที่ไฟแดง อย่าไฟเขียวก่อน
หัวเคี้ยวตัวเดียวตัวเดียวหัวเคี้ยวตัวเดียว
ว่ากันล่ะ
หัวเคี้ยวกับปันเหนียวตัวเดียวตัวเดียว
อ่ะ
โอ้ยไม่เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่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 
เขียวแล้ว ถูกแล้วไฟเขียวไฟนั่น
ไม่เคี้ยวดิ ไม่ดิเออเคี้ยวเลย
โอ้
ไม่
ไม่เป็นใจเลย
ไฟ ไฟก็ไม่เข้าข้างเธอวันนี้มาแล้วนู้น
ไม่เป็นใจดักสิ่งหนึ่งเลย
เคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็วมาเร็วมาเร็ว ไม่ล่ะ
ไม่เป็นใจดักสิ่งหนึ่งเลยอ่ะ
เออ ไม่ไม่
อ่ะ
คนละคนนั้นน่ารักเนาะคนละอ้ายเยอะ
อ่ะ
น่ารักกันจังเลยน่ารักอ่ะก็เลยอาการนักแล้ว
คืนนี้นะ
เขินเลย
ตอนผมบิดไปเลย
ว่านุพ่อไปเลยไปเร็วๆหน่อยพ่ออีกระเทยสองตัวมันตาม ขับปั๊มมาเขาถึกไหมน่ะขับปั๊มมาเนาะ
ไม่เวบ้าม
ปั๊มดาวปั๊มดาวมัน
ไม่เว ถอดเสื้อด้วย
โอ้ยตายนัดอย่างนี้นัดนัดนัดว่ากูลาว
อ๋อ อ๋อ
อีคิวยังยัง
อะไรแล้ว
สักบัวยังไม่วันไหนยังน้ำมันนั่นสักบัว
โยเนาะจับจากความคิดตัวเองมันไปตัดทัดก็ตัวเองเนาะให้เพื่อนทำตาม
ดังสักรัว ดังสักรัวดังเหมือนคนหลงจิตนะ
โย ทำมาตัวเอง ไม่ตัวเองตัวเองกินยาคันโจแล้วคันวิกฤตแล้วห้าเลียวแล้ว
ดัง ดังเหมือนคนหลงจิต อ่าตาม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 
อืม
ก็ยีเสียงกันนั้นวะตามมาล่ะ
เลียวซะแล้ว ข้าวในซอยนี่เออ
เออให้เขาไปห้าทีกัน เขาไปห้าทีมาเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม อ้า ไปจับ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  ไม่ทันอ๋อมาอยู่หลังนี้นั่นแหละบ้านหลังนั้น อ๋อบ้านเหลวพอบ้านบ้านหลังนั้น